ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน
วันนี้ผมจะพามาชมผลิตภัณฑ์ทอฟฟี่พร้าวหอม ทอฟฟี่จากน้ำมะพร้าวธรรมชาติที่เป็นสูตรดั้งเดิม อร่อย ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีไขมันทราน ไม่มีสารกันเสีย จำหน่ายเป็นของฝากในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 สุดยอด GSB Change Maker 2024 จากโครงการ GSB Step and Boost Up Program จากธนาคารออมสินครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวิภาดาถนอมวงศ์นะครับ หรือว่าคุณพึ่งนั่นเองนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ทอฟฟี่พร้าวหอมครับ สวัสดีครับคุณพึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพึ่งนะครับช่วยแนะนำธุรกิจเลยครับที่มาของธุรกิจแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยได้ไหมครับ
เพิ่งเป็นคน อยู่ในชุมชน สิ่งที่เราเห็นก็คือทอฟฟี่มะพร้าวธรรมดา แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยเนาะเราจะทำยังไงให้มันดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็เลยกลับมาปรับให้เข้ากับเทรนด์ของสุขภาพในเรื่องของการไม่ใช้น้ำตาล แต่ว่าใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะเป็นตัวที่จะให้ความหวานแทน
แล้วคุณพึ่งนะครับได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up Program นี้ได้ยังไงครับ
เริ่มต้นเนี่ยพี่พึ่งเป็นลูกค้าของออมสินได้เห็นโครงการต่างๆของออมสินนะคะแล้วก็เขาชักชวนให้เข้ามาใน LINE แอดอะไรพวกนี้ค่ะมีการประกาศรับสมัคร
ครับ
ก็เลยเข้ามาดู จริงๆแล้วอยากที่จะมาเรียนรู้ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้รางวัลนะคะแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือทำให้เรารู้ว่าเราได้อาชีพใหม่
ครับ
แล้วก็ออมสินให้ความรู้ในเรื่องของการวางแผนธุรกิจเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำงานคนเดียวเราอาจจะได้คนเดียว แต่ถ้าเราทำงานเป็นทีมแล้วเราช่วย เราก็สามารถที่จะช่วยคนข้างๆเราได้ มีโอกาสที่จะทำให้เขาเติบโตไปพร้อมๆกับเรา ก็ต้องบอกว่าพร้าวหอมเนี่ยค่ะเป็นทอฟฟี่ที่เกิดจากความตั้งใจของพวกเรา เมื่อคุณได้ทาน1เม็ดเนี่ยคุณจะรู้ว่าชีวิตของวิถีชุมชนเนี่ยเป็นอย่างไร และรวมมาถึงการได้อุดหนุนชุมชนเพื่อให้ชุมชนได้มีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เป็นความสุขที่เราร่วมกันค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่ได้รับรางวัลจากโครงการ GSB Step and Boost Up Program จากธนาคารออมสินที่ช่วยสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนแก่เศรษฐกิจของประเทศครับ ขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม